การเดินป่าครั้งแรกของพลอยนะคะเฟียที่โดนแกล้งมา
หลง พี่ไม่บอกเลย
<laughs>
มันคือผักกูด
ผักกูด
ผักกูด
อื
ใช
อุ้ย
่
น่ารัก กุ้งกิ้ง นี่นะคะ ก็วันนี้นะคะ เรามาเดินป่ากับพี่โจโฉ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะผมจะพาน้องพลอยกับน้องเฟียไปแกงในป่า
<laughs> ก็เส้นทางป่านะคะ ต้องข้ามน้ำด้วยนะ คือแบบว่าเท้าเปียกกันทั้งคู่เลย นี่แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าพี่โจโฉจะพาไปที่ไหน การเดินป่าครั้งแรกของพลอยนะคะเฟียที่โดนแกล้งมา <laughs> โดนหลอกมา <laughs>
น้ำแถวนี้กินได้ครับ เพราะว่ามันจะมีไอ้ตัวจิ้งหรีดอันนี้อยู่ แต่ก็จริงๆก็ควรจะกรองก่อนนั่นแหละครับ
อ๋อ
มีปลาด้วย
สวยอ่ะ เหมือนว่าถ้ายิ่งลึกยิ่งสวยใช่ไหมคะ
ใช่ครับข้างในนู้นก็จะเป็นน้ำตกเป็นอะไรเลย จุดที่เราจะพักเนี่ยก็จะเป็นลานหินแล้วก็มีน้ำตกอะไรอย่างนี้
อืม ยิ่งลึกยิ่งล่มอุ้ยแล้วข้ามน้ำกันแล้วค่ะทุกคน
ลืมเดินเพลินลืมสองสาว
<laughs> มีคนเคยไหลไปไหมคะ
อ่า
ได้อยู่ค่ะ เส้นทาง เหมือนว่าต้องมีไม้เท้าไหมคะ มันจะดีกว่า
<laughs>
น้องขอไปเดินป่าก่อนนะคะ เส้นทางอันนั้นมาก
ยินดีต้อนรับสาวๆเข้าสู่ป่า
ไอ้ยังไม่เต็มตัว
<laughs>
<laughs> ต่อไปเราก็จะเดินเข้าป่าแบบเป็นจริงเป็นจังแล้วนะ
ลึกลับ อันนี้ยังไม่จริงจังอีกเหรอคะ
เพิ่งจะเริ่มต้น
จะเริ่มต้นเท่านั้น เฮ้ยน่ารัก
ว่า
แมงยงหรือว่าแมงมุมขายาว จริงๆมันเป็นพวกปูนะ ไม่กัดไม่กัด อันนี้มันเป็นพวกสัตว์ข้อปล้องเหมือนกับพวกกุ้งพวกปูอะไรพวกนี้
น้องเหมือนแมงมุมที่บ้านเลย
ใช่ใช่แต่ตัวเนี้ยจริงๆจะเรียกว่าเป็นปูบกก็ยังได้เลย
มันกินได้ไหม
ถ้าจะกินก็ได้ครับ แต่ไม่แนะนำนะครับ สงสารน้อง เนื้อน้อยมาก
มันก็ไม่มีอะไรให้กิน
<laughs> เป็นที่นำแล้ว
โอ้โห โอ้โห
นี่นะครับ เราพาสาวๆมา ลำบาก
แล้วเราก็ใส่ขาสั้น
ไหวนะครับ
<laughs>
ถือกล้องด้วย
ถือกล้องด้วยเป็นไง
นี่มันอยู่เต็มเลยอ่ะเนี่ย
ใช
อุ้ย
่
น่ารัก กุ้งกิ้ง
เราไปต่อกันนะ
ค่ะ
<laughs> โอเค โอ้สาวลุยป่าสุดๆ
<laughs> ดูสิทุกคน แล้วดูชุดฉัน
ลองชิมดูคนละหน่อย
จริงเหรอ
จริง
เราสามารถทานได้
หนูเห็นพี่ชอบหลอก
ฮะ <laughs> อะไร
มันคือผักอะไรอะ
เห็นในคลิป
บ้าบอ
คะ
อื่น
พี่ไม่เคยหลอกใคร
ผักอะไรอะ
มันคือผักกูด
ผักกูด
ผักกูดนะครับก็คือพวกเฟิร์นพวกอะไรพวกนี้ เป็นไงบ้าง
อืม
มันจะลื่นๆนิดนึง
กินหมดทั้งใบเหรอะคะ
ถ้าเอาไปทำกับข้าวน่าจะอร่อย
ใช่ ใช่เขาจะใช้แบบผัด
หอมอ่ะ
น้ำมันหอยอะไรพวกนี้
อร่อยอะไปทำเป็นวัตถุดิบเราวันนี้ได้ไหมคะ
ก็ได้นะ
อร่อยจริง
ไม่ใช่อันนี้ใช่ปะ
ขอดูอาการสักครึ่งชั่วโมงก่อนว่าน้องสองคนเป็นอะไรบ้าง
<laughs>
<laughs> หยอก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 นะครับกินได้กินได้โอเคข้างล่างยังมีอยู่เดี๋ยวเราค่อยไป
อร่อยจริงๆได้ค่ะ
ข้างล่าง เปียกน้ำหมดแล้ว แช่น้ำหมดเลย
รองเท้าหนูแบบ
เราไม่ได้เตือนน้องๆนะครับว่ามาแล้วจะต้องใส่รองเท้าแบบไหนนะครับก็เลย ใส่แบบนี้มานะครับก็เรียบร้อยของน้องพลอยเนี่ยก็ยังแบบ
ใส่แบบนี้
มันเข้าปะ
ลุยป่าได้อยู่
ฮะเข้าได้อยู่
แต่ของน้องเฟียคือแบบชุ่มน้ำเลย
นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพักกันตรงนี้ก่อนนะคะเป็นลานน้ำเราจะพักกันตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราจะพักกันที่นี่นี่อุปกรณ์ที่จะให้น้องเฟียกับน้องพลอยนะครับรู้ป่ะว่ามันคืออะไร
ไฟแช็กค่ะ
กับ
อะไรอ่ะตะไบ
แท่งแมกนีเซียมอันนี้เป็นแท่งแมกนีเซียมนะครับ ก็ใช้เป็นอุปกรณ์ก่อไฟได้ด้วย
ไม่เคยจุดมาก่อนเลยเนาะ
เดี๋ยวได้ลองจุดนะครับให้เลือกเอาอันไหน
เอาไฟแช็ก
โอเคถือว่าเลือกถูกนะมันใช้ง่ายกว่า
ก็ตอนนี้นะคะพลอยใช้เฟียนะคะให้ทำหน้าที่
อืม
ทำเป็นฝอยๆนะคะ ลูดขึ้นหรือลูดลงอ่ะ
รูด รูดลง พี่ไม่บอกเลย รูดลงจ้ะ
อ๋อ
ลงครับต้องลง ต้องขูดอย่างนี้
ขูดด้านไหนยากกว่า อ๋อมันจะบางบาง
ใช่มันจะบางกว่าครับ
ถ้าบางกว่ามันติดง่ายกว่า
ใช่ครับติดง่ายกว่าแต่มันก็ต้องดูด้วยว่าไม้ไผ่มันชื้นด้วยหรือเปล่านะครับถ้าชื้นมันก็จะติดยากครับ
เดี๋ยวไปดูอีกทีตอนที่ไฟติดแล้วกันนะคะ
โดยการใช้กิ่งไม้เล็กๆใส่ไปเลย
ติดแล้ว แล้วเราจะออกไปล่าสัตว์กันใช่ไหมคะน้องปลา
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไปลองตกปลาดูซิว่าเราจะได้ปลาบ้างหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าจริงๆถ้าเราใช้ไม้เลย เนื้อไม้มันจะติดไฟนานกว่า
เหมือนในหนังเลยอะอังกอร์อะที่ปิ้งไก่อะ เคยดูไหมคะ
เราน่าจะเอาไก่มาด้วย <laughs> พี่ให้รับผิดชอบการสุมไฟแล้วกันเดี๋ยวพี่จะลองไปทำเบ็ดตกปลา หักกองฟืนหักฟืนวางไว้ด้านบน ประมาณนี้นะ
นี่นะคะวันนี้เราตอนนี้เรามีหน้าที่ยิ่งใหญ่มากนะคะคือการเฝ้ากองไฟ
ภารกิจอันยิ่งใหญ่ห้ามปล่อยให้ดับนะ
ยิ่งใหญ่มาก ห้ามปล่อยให้ดับสักพักเนาะไฟลาม
<laughs>
ทำหน้าที่ได้ดีเกินนะคะส่วนพี่โจโฉนะคะตอนนี้พี่กำลังจะไป
กำลังเตรียมเบ็ดตกปลานะครับเราจะไปหาอาหารให้สองสาวกินกันถ้าเกิดไฟป่าขึ้นนะครับก็ไม่ต้องสงสัยนะครับน้องเฟี
ก็เฟียทำนะคะ
ยกับพลอยนะครับสองคนที่ดูแลกองไฟของเราผลไม้ป่าเหมือนกัน
เฟียเฝ้าได้ดีมาก
ครับเพิ่งเก็บมาจากป่าเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ นี่ หมูป่านะครับที่น้องเฟียกับน้องพลอยช่วยกันปั้มแล้วก็ล่ามาได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเสียบไม้แล้วก็ไปย่างกันทีนี้เนี่ยให้สองสาวก็ไปนั่งชิวๆนะครับริมลำธารไปนั่งแช่เท้านะครับชมธรรมชาติไปก่อนเดี๋ยวผมจะไปตกปลาเพิ่มนะครับ
ขอบคุณค่ะผลไม้ป่า
ผลไม้ป่านะครับ
ก็เดี๋ยวเราไปทานผลไม้กันนะคะทุกคนค่ะก็เดี๋ยว เรานะคะมีหน้าที่แค่นั่งรอเฉยๆนะคะอยู่ที่ริมธารนี่เฟยเก็บผลไม้ป่ามาได้ทุกคนนี่ดูมียางรัดด้วยจากป่าแท้ๆก็เป็นองุ่นป่านะคะแล้วก็องุ่นเขียวไม่ต้องล้างนี่เราล้างในลำธารได้เลยน้ำในลำธารเนี่ยเราสามารถกินได้หรือเปล่านะ
ผลไม้ ต้องล้างปะวะกินได้เลยอ่ะ
ต้องเราถามพี่โจโฉ
ไม่มีเม็ดด้วย
โอเคค่ะขอตัวไปกินผลไม้ก่อนนะ
หมูไหม้แล้วโอ้ย
นี่นะคะ
หมู
เราก็ทำการหุงข้าวแล้วก็ปิ้งหมูป่าที่จับเองได้ไม่ใช่
โอ้ไฟแรงเกิน เดี๋ยวหมูไหม้กัน
<laughs> พี่โจโฉค่ะกำลังทำอาหารให้เรากิน โอ้ไฟแรงนะเนี่ย นี่เราจะได้กินข้าวกลางวันของเราแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะตกปลา
ก่อนที่จะไปตกปลานะครับก็เบ็ดหายไม่รู้พี่วางไว้ไหน
ค่ะ <laughs> ทำเป็นหายใช่ไหม
หาไม่เจอใช่ก็เลยแบบ
อดกินปลา
อดกินปลาไปแล้วกันไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ย่างหมู
ย่างหมูค่ะเราเตรียมวัตถุดิบมา <laughs> อันนี้หมูนี่หมักอะไรคะ
มาเกลืออย่างเดียวเลย
หมักเกลืออย่างเดียวเลย original นะคะ กินหมดหม้อไหมคะเนี่ยปกติแล้วอ่ะ
ไม่หมดครับอันนี้เราหุงเผื่อไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> นี่นะครับกับข้าวของเราแตงกวากับกะหล่ำ
ได้ข้าวแล้วนะทุกคน
เลย นี่นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมข้าวนะคะ
อันนี้น้องเปียแล้วกัน นั่นนะ โอเคงั้นเดี๋ยว
ก็ข้าวนะคะ
นี่ เป็นไงบ้าง
เป็นไง ไม่มีคำพูดอะไรนะคะเพราะว่าหิว
หิว
อุ้ยมีพริกด้วยพริกนี่กินแอมกับหมูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราก็กินพริกนะคะ
ข้าวใช้กี่ช้อนอะ ใช้ข้าวกี่ช้อนอะ
อันนี้หรอ
คือแบบว่าไม่แฉะแล้วก็ไม่แข็ง
พริกเผ็ดมาก
กัน พริก super hot
แต่
น้ำตาไหลเลยอ่ะ ไม่น่าห้าวเลยค่ะ
กินไปทั้งเม็ดเลยเหรอ
ใช่ <laughs> โอ้โหน้ำตา
น้ำเปล่า มาก็ได้
น้ำตาร่วง ขอบคุณค่ะหาเรื่องหาเรา
ได้ตอนที่แบบนี้
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับกันนะคะ หลังจากที่เรานะคะทานอาหารกันเสร็จแล้ว ดูสิมีน้ำตก ผ่านน้ำตกอันนี้อีกแล้ว ไม่ ลื่นนะ ได้
ได้
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็เดินออกจากป่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกแล้วบ๊ายบาย